สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญนั่งเลยครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับ ท่านเข้าห้องน้ำนะครับห้องน้ำมีนะครับด้านในนะครับ นั่งด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าได้เลย แม่โสภาไปไหนแม่โสภาไปไหนเอ่ย แม่โสภา
ไปที่เอารถมาเองครับเมื่อกี้
สวัสดีทุกท่านนะครับเชิญนั่งเลยนะครับเชิญนั่งเลยครับ